สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเหรียญที่ชื่ออาจจะคุ้นหูเรานะครับ หรือว่า LEO หรือที่มีชื่ออีกอันว่าอ่านว่า UNUS SED LEO นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ โดยเหรียญ LEO เนี่ยก็จะเป็น Utility Token นะครับที่ใช้ในระบบของ iFinex นะครับ โดยชื่อนี้เนี่ยก็จะมาจากภาษาละตินที่อ้างอิงมาจากนิทานอีสปเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันนะฮะ โดย LEO เนี่ยได้ก่อตั้งโดย iFinex หลังจากที่ Crypto Capital นะครับก็เป็นบริษัทที่ดำเนินการชำระเงิน ได้เห็นกองทุนบางส่วนเนี่ยได้ถูกรัฐบาลยึดไปนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ย iFinex เนี่ยก็เป็นบริษัทแม่ของBitfinex นะครับ ก็ได้เตือนว่าแบบนี้เนี่ยมันคงไม่น่าจะมีโอกาสที่จะเอาเงินเหล่านั้นกลับที่คืนมาได้ก็คือเงินที่โดนยึดไปนะ ก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยเราจะเปิด Token LEO นะครับเพื่อมาแก้ไขปัญหาการเงินของบริษัทนะครับ ก็คือขายเหรียญเพื่อกลบยอดเงินที่หายไปนั่นเองนะครับผม พอขายเหรียญออกไปแล้วเนี่ยพอสถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นเนี่ยก็จะทยอยซื้อโทเค็นคืนกลับมาจนกว่าจะหมดตลาดไปเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเปิดตัวโครงการเพื่อเพิ่มความโปร่งใสนะครับ ก็ให้ชุมชนคริปโตเนี่ยสามารถที่ทำการตรวจสอบความคืบหน้าได้นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าอย่างที่ระบุไว้นะครับ ก็คือเป้าในการซื้อเหรียญคืนนะครับ โดยทาง iFinex เนี่ยก็ตั้งเป้าว่าจะซื้อเหรียญ LEO คืนจากตลาดในแต่ละเดือนนะครับ โดยจำนวนเงินที่ถูกซื้อแล้วก็ burn เนี่ยจะเท่ากับอย่างน้อย 27% ของรายได้ที่สร้างโดย iFinex นะครับ บริษัทได้กล่าวว่ากลไก burn เนี่ยจะดำเนินต่อเนื่องไปจนกว่าจะ redeem token ได้ครบทั้ง 100% นะครับ ก็ถือเป็นเหรียญที่ดูไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าสักวันเนี่ยเหรียญนี้จะต้องหมดไปนะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็จะตามทยอยตามซื้อคืนไปเผานั่นเองนะครับผม ถ้าใครที่ซื้อเหรียญนี้ไปแล้วก็พอได้รู้ที่มางี้ว่าโอ้ว้าวเราซื้อทำไมเนี่ยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นเหรียญที่ จำนวนมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบเหรียญนี้ก็ไป ซื้อมาได้เลยครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม